สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JK เกษตรฟาร์มครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาชมผลงานทายาทเจ้าหมูทองครับ เป็นเพศผู้หนึ่งเมียหนึ่งครับนี่ครับ ใครที่อยากเห็นผลงานเจ้าหมูทองครับ เต็มบ้านเต็มเมืองครับ ผมจะถ่ายทำให้ดูครับ นี่ครับ
បើនោះព្រីអើយមើលសក់ត្រីអី
นี่ครับ นี่คือตัวเมียครับ หนาบึกเลยครับ ผลงานเจ้าหมูทองครับ นี่ครับ โอ้หนาบึกเลย อืม อือหือ เดี๋ยวไปดูแม่ของเขาครับ โน่น นี่ครับ แม่ไม่ได้แดงครับ นี่คือ แม่ของเขา นี่นี่
ចោលទូ
นี่ดูแม่เขา
ណាមើលកង
นี่แม่แล้วก็นี่ก็ลูกนะครับ ลูกเขา
ខាន់វាឡើង
นี่ครับ ผลงานเจ้าหมูทองครับ ดูครับ ตัวเมียครับ นี่คือแม่ลูกครับ ส่วนตัวผู้นี่ก็นี่ครับ นี่ครับ ตัวผู้นั้นก็คือนู่นครับ แม่เขาไม่ได้แดงครับ ดู ท่านใดที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง JK เกษตรฟาร์มด้วยนะครับ จากคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ